เอ้าน้องไปทางใด สงสัยย่างลงไปสวนไต่ๆพุ่น ใส่น้องย่างลงไปทางล่างพุ่นจ้ะ เอ้ย่างขึ้นมาข้างบน โอ้พี่ อันนี้เอาดอกน้อยเพิ่นก่อน ดอกเล็กดอกอ๋อหักซ้ำ งัดค่อยๆบ่เอาอันนั้นบ่เอา มาเอาพี่พุ่นน่ะโอ้โหเรื่องแสงจ้ะ ใส่ดู อืม กลุ่มอยู่นี่พุ่นน่ะ โอ้ขี้ฝุ่นเจ้านี่ คักขนาด นู่นนี่ อือหือพุ่น เป่าบ่ได้ เป่าขี้ฝุ่นออกแต่มันหนักบ่แม่นหยังดอก ดอกนี่ พุ่น ไปน้ำกัน เดี๋ยวมันสิน้อยใจ เดี๋ยวจะน้อยใจนะจ๊ะเนาะ โอ้มาเบิ่งนางงามดอกนี่พุ่น สวยงาม Yes โอ้เก็บมวนขนาดจ้ะอุ้ย พุ่น ดอกน้อยๆแน่ๆนี่ นี่ งัดมวนขนาดมื้อนี่ โอ้ยยังมี เฮ็ดอัน หนังไก่ให้เก็บอยู่พุ่นอ่ะเอื้อหาย อีแม่ข่อย อืมโอ้โห โอ้พุ่นกลุ่มพุ่นทั้งเทิงพุ่น มามาใส่เบิ่ง จะให้ดูเอา พอดอกนี้เอาดอกนี้ก่อนสับพ่อแม่พี่น้อง ดอกน้อยๆนี่ก็สิเอาเพราะว่ามันแกงแซ่บผัดแซ่บ พี่ พี่จ้าพี่ พุ่นนะโอ้โห กำลังอวบๆอ่อนๆพุ่นนะ โอ้ย สีเห็ดแม่ จะแม่นถึกใจจอยหลาย ขาวจูนพูนเดียว ขาวอีหลีอีหลอ มีความสุขจ้าที่ได้เก็บเห็ด ดอกพี่ อ้าวน้อง น้องไปสวนทางไหนเนาะน้องอือหือ น้องฉัน โอ้ย หวนหลายหวนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ พูดแล้ว เพีย ตัดออกตัดออก บ่น้ำมาดอกขี้ดินนะ น่าเห็นบ่ พูด <laughs> หลีอยู่ใต้ใบไม้ติ ข้อยเห็นคือเก่า เจ้าบ่ต้องลีต้องลบ มันดอกพี่ ดอกนั้นเฒ่าแล้ว โอ้ยห้อยเขาเจ้าตัดตัวนี้บ่เอาจ้ะ ดอกนี้ดอกงามคัก อย่าออกมา เห็ดดำอย่าออกมา จัดจัดระเบียบเห็ดใหม่กันจ้ะ <laughs> พูด โอ้โห ดอกใหญ่งามคัก หาต่อจ้ะ เบิ่งพี่จ้า โอ้โห พี่เห็นบ่พี่ ดอกใหญ่ๆพี่นะ โอ้โหขาเพิ่นโอ้ย สุดยอด เลิศเลิศเลิศ ห้อยจกเห็ดขึ้นมาจนเป็นเวิ้ง เป็นพื้นที่เห็ดเลยว่าสันเถาะ ดอกเพิ่นใหญ่คักหลายจ้ะ อ๋อขาเพิ่น บ่ได้หอดขาขึ้นมานำ พี่ เนี่ยเศษเบิ่งพี่นะ โอ้โห เดี๋ยวจอยตั้งกล้องก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่น ดีอยู่ใต้หญ้าพุ่นสุดยอดบ่พวกเจ้าว่า ตั้งกล้องจักบาทกันเด้อจ้ะ อย่าล้มเด้อกล้องเด้อ เป็นใจให้นะเด้อ อู้เลือดสมันแตน โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอก เอเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ดอกยักษ์ใหญ่อลังการ เลือดอีหลี ป่าตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆอีหลีกันพอจ้ะ คันใดเพิ่นนะ มึงขาเพิ่นนี่เอ้า เฮ้ย จะก็จุกแนวใด จะมันเป็นหูเป็นนั่น พุ่นนะ ดอกใหญ่คัก สุดยอดอีหลีพี่ ดอกใหญ่ๆพี่เบิ่งนี่ใส่เบิ่งพี่พุ่นนะ ขาเจ้าอยู่ใส่มันนี้โอ้โห ออกดูหญ้าพุ่นนะจ๊ะ ดอกใหญ่อีหลีดอกนี่ ข้าวที่เราที่จอยมาเก็บดอกใหญ่คักกว่านี้อีกเนาะ แต่ว่าห้อยตรงที่จอยเก็บไปนั่น มันมีจักดอกเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> หมดแล้วออกหมดแล้วพุ่นนะ โอ้โหสวยจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ พี่ดอกพี่โอ้โห โอ้ยพุ่นนะ พี่ไต่หญ้าพุ่นนะ เออเหอโอ้โห <laughs> โอ้โหอ่า ปิดไว้ พุ่นนะ ขาพุ่นนะสุดยอดอีหลี ฝุ่นแล้วเป่าขี้ฝุ่นจ้ะ เป่าจนตดแตกขี้ฝุ่นก็บ่ออก <laughs> แต่สั่งเนาะ <laughs> มาเบิ่งเห็ดดำทางนี้ ดอกมันใหญ่จ้ะก็สิเอาเนี่ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ติดขาพร้อมเรียบร้อยเกิดอยู่ใต้หญ้าพี่โอ้โห จิกขึ้นมาเลยพุ่น พี่น่ะ เด็ดเลยจ้ะเด็ดเลย หักเอง พุ่นโอ้โหเบียดกันอยู่พี่ล่ะ พ่นขึ้นพ่นหญ้าขึ้นมาบ่ได้ซั่นแล้ว แต่ละต้นศาสตร์ กดอยู่ พี่นะ บ่แม่นอันนั้น พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ เฮ้ยขี้ฝุ่นก็ได้ จะแม่นอยากเข้ามานำ ดอกนี่นะ ไปนำกันดอกนี่จะมันสิเครียด หาต่อจ้ะโอ้โหพ่อแม่พี่น้องพูดเลือดบ่เลือดบ่ เสียดายอันตรงที่จอยเก็บเห็ดแต่เมื่อกี้นั่น เห็ดหนังไก่มันเปื่อยถิ่มมาจับพ่อแม่พี่น้องเออเถ่าถิ่มหมด โอ้ยมึงเห็ดดำทางนี้ โอ้โห มันเถ่าไปเนี่ยมันก็ดอกใหญ่แท้ พี่นะ เห็ดดำจ้ะเห็ดดำโอ้ยสิเหยียบเพิ่น เอากัน บ่เอาบ่ได้เพิ่น พุ่นน่ะ บ่เอาบ่ได้ดอกงามอยู่ แล้วฝ่าวตกเถอะฝน ลิ้นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนลิ้นใส่หัวอีกแล้ว เอาอีกแล้วได้ยินเสียงฝนตกสิ หัวจอยว่าโอ้ยมาเบิ่งทางพี่ เบิ่ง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 พวกเจ้าเห็นบ่เนี่ย พุ่นน่ะงามคักบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สุดยอดโอ้ยสุดยอดอีหลี ใส่ดู โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยอย่าฟ้าวตก อือหือพุ่นน่ะ บ่ให้ดินขึ้นมานำ อย่าติดขึ้นมาบ่ยังว่าบ่ให้มานำเบิ่งดอกนี่ พูดอ่ะ โอ้โหเธอเอ้ย อะไรเธอจะใหญ่ขนาดนี้ อุ้ยพี่น่ะทางในพี่น่ะ พี่น่ะ พุ่นน่ะอยู่ในป่าโอ้โห แม่มันมีแต่ดอกใหญ่ๆทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ดอกใหญ่อีหลีบ่ได้เว้าเล่น ใหญ่คักใหญ่แน่ เอาวางมีดไปจังได๋ก็ลืมพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดใส่กระตาจอยก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจอยลืมแม่ จอยแฮงมักลืมอยู่ ใส่หรอ อุ้ย เอาเหยียบเหยียบไม่มันนี่ ทั้งเห็ดหนังไก่บัดเทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็ดหนังไก่พุ่นน่ะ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 ปานเต็มสับลาบพี่พุ่นน่ะพุ่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดดำก่อนโอ้โห สุดยอดอีหลีดอกเพิ่น เดี๋ยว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  ป๊าดติโถ โตเต็มที่เลยเห็ดดำ เห็ดดำนี่โตเต็มที่เลยเอาทางนี้กันจ้ะ อยู่ใต้มอดพวกเจ้าอาจสิบ่เห็นคักเด้อจ้ะเด้อต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ดอกนึงเปื่อยเอาจิ้ม โอ้โห เบิ่ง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 พี่นะ พูดอะ เปื่อยอันนั้นเฒ่าแล้ว โอ้อันนี้เปื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห พูดนะ ได้บ่คะนี่ โอ้ ฝนตกใส่หัวจอย โอ้ยอันนี้ก็เฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่มันยังพี่ก็เฒ่าทิ่มหมดพี่นะ โหเฒ่าทิ่มหมดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้เปื่อยเอาบ่ได้ แม่มันนี่ แต่เสียดายแท้ มึงดูข้างในนี่ โอ้ย ปาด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 เดี๋ยวเอาขึ้นมาพวกเจ้าเบิ่งกันนี่ อื้อหือ โอ้ใส่ได้เสยใส่ได้เสย ปาดพุดะ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวเดี๋ยวกัน แต่ว่าขี้ฝุ่นนี่เต็มไปหมดเลย เพราะว่าเกิดอยู่ใต้ต้นมอดต้นไม้ ต้นหญ้าต้นไหล โอ้โหเบิ่ง ใหญ่ก็ฝ่ามือจอยกันแล้วกันล่ะ อืม ใต้บ่นี่ สุดยอดเลิศอีหลี ปาดโทปาดโทพูดอะ เลิศขนาดจ้ะเลิศขนาด ไปล้างเอา โอ้คือสิหมดน้ำหลายลิตรอยู่เด้องานนี่ <laughs> ม่อมขนาด เฮ็ดตำหลายอยู่เอาบ่ได้จ้ะมันเปื่อย ถือฝนนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีพุ่น ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาต่อจ้ะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ วางมีดอีกละ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ให้เบิ่งได้จังใดพุ่นน่ะ เก็บแบบนี้เลยจ้ะ เอาดินไปนำ พี่นะ พูนะ โห แต่ต้นไม้นี่ขนาดได้นี่ น้องเอิ้นใส่เมื่อกี้นี่ น้องขึ้นมาแล้ว พูนะ สุดยอดอีหลี มีแต่ดอกใหญ่ๆเอ้า มึงนี่อยู่ข้างๆจอยนี่เบิ่งนี่ข้างกระตาจอยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูนะ เห็นโอ้จะตำกล้อง เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆมันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปัจจุบันสวยเลือกเด้ปัจจุบันตอนแรกเพิ่นน่ะเล่มเอาอยู่ดอกเล็กดอกใหญ่ก็บ้านฉันปะนะปัจจุบันว่าพอดอกใหญ่ๆที่ปัจจุบันเฮ้อ สวยก็เลือกสินตี้ปัจจุบัน สวยก็เอานิสัยเก่ามาใส่ สวยก็สิเลือกสินตัวจ้ะ อย่าเข้าไปขี้ดินเด้ แต่นี่ก็แบกหนักพอแห้งอยู่ <laughs> พูดนะ สุดยอดเอ้าอย่าหัก พี่ไปต้นมึง เห็นบ่พุ่น เบิ่งดอกเพิ่น สุดยอดอีหลี เลือดอีหลีโอ้เม็ดจอยกระโดดลงไปฟังโอ้ยเก็บให้จักบาทกัน ดูไต่ต้นไม้พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจาะบ่ได้เบิ่งดีนำดอกพุ่น มันดอกใหญ่จอยก็เลยต้องมุดนะจักหน่อยแหละ พุ่นเอ้ยขาเพิ่นน่ะ พอแล้วพอแล้วไปไป มุดคักมุดแนวเว้ยพุ่นน่ะเอ้ยสุดยอดอีหลีจ้าเบิ่งยาวๆไปเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องสิพามางัดเอาดอกนี่ สองสามดอกติดกันนี่แตกหักซะเนาะ โอ้โห เห็นบ่เห็นบ่โอ้ย ขาเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เลือดนะจ๊ะเนาะ งัดขึ้นมาจังสี่นะมีกำลังใจยาวเอาจะต่ำกล้อง กำลังใจเลือดขนาด มีแรงผลักดันพุ่นแล้ว <laughs> ตามภาษาจอยแล้วพ่อแม่พี่น้องตามตะกองเจ้าของมดเปียกไร เบิ่งดูดอกนี่เอาได้ปะคะ โอ้แตกหักซ้ำ ใจเสย ดอกนี่โอ้ย ผุดขาเพิ่นน่ะ ว่าเอาได้จังใด โพดโพอยู่ ขาสวย ใส่ดูดอกนี่ ไต่มอดนี่โอ้หักซ้ำ ไต่มอดนี่มีแต่ดอกงามๆ เพิ่นอวบ เพิ่นได้โปรตีนสูงจ้ะ พุ่นน่ะอ้าวฝนได้ยินอ้าวฝนตกปะเทนี่เอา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 เปียกปะเทนี่ โอ้ยได้ยินบ่จ้ะโอ้ย ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว อืมพังหมดดอกนี่ ขึ้นมายากหลาย อุ้ยฝนตก หน้ากล้องไล่แล้วจ้ะต้องขอโทษขออภัยบัดเทนี่ เฮ้ย จะแม่นเจ้าน้อ พี่มาเบิ่งดอกพี่ โอ้โหขาเจ้า แบบนี้เลย เฮ้ดอกนี่เนี่ยพวกนี้นี่จะเอาโอ้แตกหักพังหมด โอ้ยเจ้าก็อึดมองเกิดเอาละหายนางเอ้ย อืม ได้ซ้ำได้นี่ละพ่อแม่พี่น้อง มามาที่นี่ไปไปไป เน่าทิมกะหลายเนาะ โอ้ ละ นั่นกลุ่มตะนานเปล่าเนี่ยน่ะเขาเปิ้นเวินอยู่ มันก็เน่าทิมเมิดพุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่นน่ะ มันอยู่ใต้หมดมีแต่ขี้ฝุ่น พุ่นน่ะเท่าเท่าที่หมดพุ่นน่ะ
เฒ่าทิ่มเบิดเนาะ
พุ่นน่ะเสียดายคักพุ่น
เสียดาย เฒ่าทิ่มเบิดเลยมันนั่นแต่มันก็บ่เฒ่าดอกมันเอาได้อยู่
พุ่น ขาบ่เอาเลือกเอาขาอุบวบเพิ่น
เออเลือกเอาขาหัว
นี่จังสิอันนี้ก็หากระโปรงขึ้นมาเพิ่นได้เท่าดอกนี้
เออ
หั่นน่ะ เอาแน่นน่ะ ยังมาเนี่ย พ่อแม่
เก็บเห็ดดำเห็ดหนังไก่
พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสภาพฝนตกใส่พ่อแม่พี่น้องกล้องไล่แล้ว
สภาพฝนมันตกฝนมันตก
ฝนตกเดี๋ยวนี้ ขี้มูกกะไหล ฝนตกห้องไห้ขี้มูกไหล โอ้ยแค่นี้ก็เลิศแล้ว เออ อืมมาเอานี่แม่เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ แต่อยู่โอ้ยหน้ากล้องเปียกแล้วเจ้านี่ อ้าวเปียกอ้าวล่มบัดเจ้านี่ เอาเข้าไป สุดยอดอีหลีจ้ะ นั่นได้บ่นี่เอาได้บ่นี่ โอ้ยเปื่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยอยู่ไต่หมอดไต่แมดพี่นะ โอ้อันนี้เปื่อย <laughs> เละเลย โอ้ยพุ่นน่ะ แม่นหมดเอาโลดจักสิเอาจังใดเพิ่นพุ่น โอ้ยอ้าวพัง โอ้เปื่อยจ้ะ เปื่อย เปื่อยพ่อแม่พี่น้องนิ่มเละเลย พุ่นน่ะเลือดอีหลีโอ้ยหน้ากล้องเปียกหมดเลย <laughs> ซ้ำอะไร อืมเบิ่งแน่ ดอกนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่นะ อุ้ยจังเถาทิ่มกับพองลาย มึงอันนี้เอาได้นี่ พุ่นน่ะโอ้โห สุดยอดอีหลี โอ้ยหน้ากล้องจอย แต่ แต่เล็ดตุน อื้อหือเบิ่งมาเอาดอกนี่ก่อนนี่บ่เอาบ่ได้นี่ พุ่นน่ะ ไม่เอาบ่ได้ พุ่นน่ะโอ้โห เธอเอ้ย เฒ่าทิ่มหมดกะพองกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดหนังไก่พี่ พุ่นน่ะ บ่ได้จังใด ยังอ่อนละอ่อนละอ่อนอยู่ พี่ โอ้ยเกิดอยู่ใต้ อันนี้ ขาแข็งปังเลยเพิ่งเกิด พุ่นน่ะ จักว่าขี้ฝุ่นขี้ฝอย ขี้ม้อยขี้แม่ เก็บลีลาก็บ่ได้ฝนตกอู้ยสุดยอดอันนี้สุดยอด สุดยอดอีหลี อื้อหือ ความอ่อนละมุนอ่อนละไม อู้อันนี้ดอกบ่แง่ก็ เฒ่าทิ่ม คงสิเปิดอันใต้อัน กอไม้ให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ เพิ่นเฒ่าทิ่มพุ่นน่ะดอกบ่แง่บักเตพุ่นน่ะ มันเฒ่าบ่เด้อเด้องัดขาขึ้นมาเบิ่งกัน เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวพวกเจ้าสิว่าเป็นหยังคือบ่งัดขึ้นมาเบิ่ง ใส่ดู เอาได้จ้ะ <laughs> เอาได้เสือยามว่าเฒ่า <laughs> ไปหาต่อจ้ะ